โตโยต้ามอบรางวัลแชมป์ Drag Racing ในงาน HILUX REVO RACING MANIA Night of Champions สองพันยี่สิบห้า บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด โดยคุณณัฐธรศรีนิเวศ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ชนะที่มีคะแนนสะสมรวมสูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า ในการแข่งขันรถยนต์ทางตรงรูปแบบ Drag Racing ในงาน HILUX REVO RACING MANIA Night of Champions สองพันยี่สิบห้า โดยการแข่งขัน HILUX REVO RACING Mania นั้น มีเป้าหมายสำคัญในการสร้างและพัฒนาวงการรถแต่ง และการแข่งขัน Drag Racing ของประเทศไทย ให้เป็นกีฬาที่มีมาตรฐาน มีกฎกติกาชัดเจน และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรก ซึ่งโตโยต้ามุ่งมั่นพัฒนาเวทีการแข่งขันแห่งนี้ ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักแข่งทุกระดับ ทั้งได้แสดงศักยภาพของรถ HILUX REVO อย่างเต็มที่ เพื่อ community ของคนรักรถ ที่เปิดกว้างเข้าถึงง่าย และเติบโตอย่างยั่งยืนสำหรับกิจกรรม Racing Mania นั้น เริ่มขึ้นในปี สองพันสิบแปด จากการสร้างรถต้นแบบไปแสดงในงานบางแสนกรังปรี ตามด้วยการเชิญอู่ชื่อดังมาร่วมพัฒนาและทำรถแข่ง drag ในชื่อ Super Revo จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสาม จึงได้ประกาศเปิดการแข่งขัน Drag Racing เต็มรูปแบบที่มาพร้อมกิจกรรมไลฟ์สไตล์ภายใต้แนวคิดเข้าฟรี ชมฟรี สมัครแข่งฟรี และประกวดฟรี ตลอดทั้งงาน เปิดโอกาสให้ผู้ใช้รถยนต์โตโยต้าทุกรุ่น สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ทั้งครอบครัว ทางด้านคุณณัฐธรศรีนิเวศนั้นได้เผยว่ากิจกรรม Racing Mania ถูกจัดขึ้นมาเพื่อพัฒนาวงการรถแต่ง รวมทั้งเป็นกิจกรรมที่ร่วมสร้าง community และความหลากหลายของการแต่งรถกระบะ HILUX REVO ไม่ว่าจะเป็นการแต่งแรงหรือแต่งสวยสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า จัดการแข่งขันใน สี่ สนามปิดฤดูกาลได้แชมป์ครบทั้ง สาม ประเภทใน สิบ รุ่นการแข่งขัน กับรางวัลรวมกว่า สี่ ล้านบาท ฤดูกาลนี้นับเป็นอีกก้าวความสำเร็จของกิจกรรม HILUX REVO RACING Mania โดยมีรถสมัครเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สามร้อย คัน มียอดผู้ชมออนไลน์จากทั้ง สี่ สนามรวมกว่า สามจุดห้า ล้านครั้ง และผู้ชมไลฟ์สูงสุดขณะการแข่งขันถึง สองหมื่น คน แสดงให้เห็นถึงฐาน community ที่ขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นอย่างแท้จริง